พระธรรมอพยพบทที่ 14 ข้อ 1 ถึง 14 พระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสว่า จงสั่งชนชาติอิสราเอล ให้ย้อนกลับไปยังค่ายหน้าตำบลปีหะฮีโรธ ระหว่างมิกโดลและทะเลหน้าตำบลบาอันเซโฟน แล้วตั้งค่ายตรงนั้นใกล้ทะเล ฟาโรห์จะกล่าวถึงชนชาติอิสราเอลว่า พวกเขาติดอยู่บนบก ถิ่นทุรกันดารนั้นกั้นเขาไว้แล้ว เราจะบันดาลให้ใจฟาโรห์แข็งกระด้างไป ฟาโรห์จะไล่ตามมา แล้วเราจะได้รับเกียรติยศ เพราะฟาโรห์และพลโยธา แล้วชาวอียิปต์จะรู้ว่าเราคือพระเจ้า เขาทั้งหลายก็กระทำตามรับสั่งนั้น เมื่อกษัตริย์อียิปต์ทราบความว่า ประชากรเหล่านั้นหนีไปแล้ว พระดำริของฟาโรห์และความคิดของข้าราชการ ก็เปลี่ยนไปจากที่มีต่อประชากรอิสราเอล เขาจึงว่า ทำไมเราจึงทำเช่นนี้ ไฉนเราจึงได้ปล่อยพวกอิสราเอลไปให้พ้นจากการรับใช้เราเล่า ฝ่ายฟาโรห์ก็จัดราชรถ และนำพลโยธาไปด้วย ท่านเอารถรบอย่างดี600คัน กับรถรบทั้งหมดในอียิปต์ มีทหารประจำอยู่ทุกคัน พระเจ้าทรงให้พระทัยของฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์แข็งกระด้างไป ท่านจึงไล่ตามชนชาติอิสราเอล ซึ่งเดินทางไปโดยมีพระหัตถ์ของพระเจ้าคุ้มครอง ชาวอียิปต์ไล่ตามไป มีทั้งม้าและรถรบของฟาโรห์และทหารม้า กองทัพของท่านมาทันชนชาติอิสราเอลที่ตั้งค่ายอยู่ริมทะเล ใกล้ตำบลปีหะฮีโรธ หน้าตำบล บาอันเซโฟน <coughs> เมื่อฟาโรห์เข้ามาใกล้ ชนชาติอิสราเอลก็เงยหน้าขึ้นดูเมื่อเห็นชาวอียิปต์ยกติดตามมา ก็มีความกลัวยิ่งนัก คนอิสราเอลจึงร้องทูลพระเจ้า เขาบอกโมเสสว่า หลุมฝังศพในอียิปต์ไม่มีหรือ ท่านจึงพาเราออกมาให้ตายในถิ่นทุรกันดาร ทำไมหนอท่านจึงพาเราออกมาจากอียิปต์ พวกเราบอกท่านในอียิปต์แล้วไม่ใช่หรือว่า ปล่อยพวกเราแต่ลำพัง ให้พวกเรารับใช้ชาวอียิปต์เถิด เพราะการรับใช้ชาวอียิปต์นั้น ก็ยังดีกว่าที่จะมาตายในถิ่นทุรกันดาร โมเสสจึงเตือนประชากรว่า อย่ากลัวเลย มั่นคงไว้ คอยดูความรอดที่จะมาจากพระเจ้า ซึ่งพระองค์จะประทานให้แก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ด้วยคนอียิปต์ ซึ่งท่านทั้งหลายเห็นในวันนี้ แต่นี้ไปจะไม่ได้เห็นอีกเลย พระเจ้าจะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงสงบอยู่เถิด นะครับพระคัมภีร์วันนี้ก็ มีอยู่ ประมาณ3มุมมองนะฮะที่ อยากให้เรา ได้ดูกันนะครับที่เราได้เรียนรู้จากพระคำวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ อยู่ในประโยคแรกเลยนะฮะที่ว่าพระเจ้ารับสั่งแก่โมเสสว่าจงสั่งชนชาติอิสราเอลให้ย้อนกลับไปยังค่ายหน้าตำบล ไปหาปีไฮฮิโรธนะครับเราจะเห็นว่า ถามว่านี่คือการนำจากพระเจ้านะแต่ว่า ถ้าหากว่าเราเป็นอิสราเอลนะแล้วเรามองในแง่ลบเราไม่มองให้เห็นจนจบเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าเอ๊ะพระเจ้านำ เรามาเจอปัญหานี่นาเนี่ยพาไปนำไปข้างหน้าแล้วทำไมต้องให้ย้อนกลับมาล่ะ เนี่ยย้อนกลับมาแล้ว พอย้อนกลับมาไม่เท่าไหร่นะย้อนกลับมาแล้วมาคอยแล้วดันเจอปัญหาอีกปัญหาเนี่ย เข้ามาถึงตัวแล้วจะตายกันหมดแล้วนะครับทำให้เราอันนี้คือมุมที่หนึ่งถ้าเรามองในแง่ลบนะครับแต่ว่าถ้า เรามองแบบที่พระเจ้ามองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า พระเจ้านำอิสราเอลมาจนมาเพื่อให้เขาเผชิญปัญหาที่ดูเหมือนกับว่ามันเป็นทางตันของชีวิตเลยนะถ้าเปรียบเสมือนคริสเตียนเนี่ยบางครั้งเราอาจจะเจอทางตันของชีวิตที่หาทางออกไม่เจอแล้วนะครับแต่ว่า ในทางตันนี้เองที่เราถ้าเราอ่านต่อไปเราก็จะเห็นว่าที่อิสราเอลนะแล้วก็ ชาวอียิปต์ก็จะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับในทางตันของชีวิตก็เหมือนกันนะทางตันเนี่ยที่เราอาจจะเผชิญที่เราอาจจะพบเจอเนี่ยมันจะไม่เป็นทางตัน จริงๆเลยเมื่อเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะเมื่อเราเจอทางตันถ้าเราพึ่งพากำลังความรอบรู้ความสามารถของมนุษย์ของตัวเราเนี่ยแน่นอนทางตันนั้นก็อาจจะเป็นทางที่ไม่มีทางออกอาจจะเป็นปัญหาที่นำมาซึ่งความเสียหายความตายนะฮะอาจจะเป็นในชีวิตของเราอาจจะเป็นความตายในเรื่องอื่นๆนะความตายในเรื่องของธุรกิจความตายในเรื่องของความสัมพันธ์ความตายในเรื่องของ สิ่งเรื่องด้านเตือนอื่นๆต่างๆมากมายนะครับหรือว่าอาจจะเป็นความตายที่หมายถึงการเสียชีวิตก็ได้นะครับแต่ว่า ในเวลาในทางตันนั้นนะครับถ้าหากว่าเรา ไม่ได้พึ่งพาในกำลังของตัวเราเองนะวันนี้ในทางตันถ้าเราตระหนักว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงสามารถผู้ทรง สามารถที่จะประทานหนทาง พระเจ้าผู้ทรงสามารถที่จะช่วยกู้นะครับ ทางตันนั้นมันจะไม่เป็นทางตัน และเราก็จะ สามารถที่จะนิ่งสงบอยู่ได้ เหมือนที่โมเสสสั่งชนชาติอิสราเอล บอกกับชนชาติอิสราเอลว่าอย่ากลัวเลยแต่จงนิ่งเสีย จงนิ่งเพราะว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ออกรบแทนนะครับ เหมือนกันในปัญหาของชีวิตถ้าหากเรามาถึงทางตันแล้วนะฮะท่าทีที่สำคัญที่เราต้องมีก็คือการนิ่งสงบ เหมือนพระคำที่บอกไว้ว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้านะครับ ในภาวะที่เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะเราจะกลัวเราจะวิตก ถามว่าเกิดประโยชน์อะไรไหมแน่นอนว่าก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นได้เลยนะในเวลานั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีความเชื่อเราต้องมีความไว้วางใจในพระเจ้านะไว้วางใจว่าพระองค์ทรงรักเราและพระองค์จะไม่ปล่อยเรา ให้เราพินาศไปตามทางของเราแน่ไว้วางใจว่าเมื่อเราร้องเรียกและเมื่อเราร้องทูลกับพระองค์พระองค์จะทรงฟังและพระองค์จะทรงตอบ ไว้วางใจว่า ไม่มีเรื่องใดที่ยากเกินกว่าที่พระเจ้า จะ ทำนะไม่มีเรื่องไหนยากเกินไปไม่มีปัญหาไหนใหญ่เกินไปสำหรับพระเจ้านะนั่นคือความที่เราจะต้องไว้วางใจและไว้วางใจว่าเมื่อเราทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยพระองค์เองเนี่ยเป็นผู้ที่กระทำนะเวลานี้ เราเห็นว่าโมเสสไม่ได้บอกว่าพระเจ้าจะทำให้ท่านมีกำลังและสามารถต้องไปสู้รบกับชาวอียิปต์นะในเวลานี้ที่ชาวอิสราเอลก็ไม่ได้พร้อมที่จะสู้รบนะฮะเราเห็นว่าจนกว่าพระเจ้าจะฝึกปรือเขาจนพร้อมนะฮะเราจนตอนหลังเมื่อชนชาติอิสราเอลไปถึงแผ่นดินคานาอันเราเห็นภาพว่าเขาผ่านการเดินทางเขาถูกเตรียมเขาพร้อมในเวลานั้นเมื่อเข้าสู่แผ่นดินคานาอันประชากรคนรุ่นใหม่ของอิสราเอลพร้อมและสามารถเข้าสู่สงครามได้นะครับแต่ในเวลานี้เขาเพิ่งออกมาจากแดนทาสเขายังไม่มีกำลังเขายังไม่อยู่ในสภาวะที่จะสู้รบนะแต่ว่า พระเจ้าก็รู้จักประชากรของพระองค์นะพระองค์ก็บอกกับเขาว่าแค่วันนี้เขาแค่นิ่งเสียสิ่งที่เกินกำลังของเราก็เหมือนกันนะเมื่อเราดูแล้วเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เราต้อง เรียนรู้และกระทำก็คือการนิ่งและไว้วางใจและพระเจ้าจะเป็นผู้ที่กระทำเองนะเหมือนพระคำของพระองค์เนี่ยว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ออกรบแทนเรานะพระองค์จะเป็นผู้ที่เข้าไปเคลียร์เข้าไปจัดการกับปัญหานั้นเองแทนเรานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือเราเองต้องเมื่อเราเห็นปัญหาแล้วอย่าใจฝ่ออย่าหวาดกลัวอย่าหันคิดที่จะกลับไปนะสู่สภาพ แดนทาสอยู่สภาพดั้งเดิมนะเหมือนอิสราเอลเนี่ยพอเจอปัญหานะจริงๆอันนี้จะเป็นเริ่มต้นและต่อไปเราจะได้อ่านว่าทุกครั้งที่เขาเจอปัญหาเนี่ยเขาก็จะต่อว่าโมเสสและความคิดของเขาก็จะกลับไปที่อียิปต์เสมอนะเขาก็จะบอกว่าอียิปต์ดีกว่าเสมอนะแม้การอยู่ในอียิปต์ไม่ได้สะดวกสบายไม่ได้มีเสรีภาพแม้การอยู่ในอียิปต์ต้องทำงานหนักตรากตรำนะแล้วเป็นความทุกข์ที่เขาเองก็ อธิษฐานกับพระเจ้านะครับเพราะถ้าเราจำตอนต้น ของพระคัมภีร์ได้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าพระองค์เห็นและพระองค์ได้ยินนะถึงความทุกข์ยากทุกข์ใจที่เขาเผชิญและเสียงที่เขาร้องทูลขึ้นไปนะแปลว่าในความทุกข์ยากในความลำบากที่อิสราเอลเผชิญอยู่เนี่ยเขาก็พร่ำเขาก็อธิษฐานเขาก็ทูลต่อพระเจ้านะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อพระองค์มาช่วยกู้นะเขากลับ หลงลืมว่าเขาเคยคิดยังไงนะพอเจออุปสรรคปัญหาเขากลับบอกว่า ลำบากแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนะไม่เป็นไรเลยยังจะดีกว่านะฮะหลายครั้งเราก็ต้องคิดดูเอ๊ะเราบางทีคริสเตียนอาจจะเป็นแบบนี้ไหมบางทีเราอธิษฐานนะต้องการบางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้าเราขอบางสิ่งบางอย่างจากพระเจ้านะครับแล้วในกระบวนการที่คือที่พระเจ้าตอบอะไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่ให้พระเจ้าให้มาแต่ในกระบวนการที่พระองค์ให้มาเนี่ยเราอาจจะต้องผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเราอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาที่เข้ามาหรือเราอาจจะต้องเจอกับเรื่องอะไรที่เข้ามาแต่ในเวลานั้นเนี่ยแหละ ที่เราจะมีความเชื่อและรักษาความวางใจในพระเจ้าไหมนะว่า พระองค์จะนำเราให้ผ่านไปนะคือถ้าเรา เหมือนกับว่า สมมุติว่าพระเจ้าตอบอะแต่พระเจ้าบอกว่าถ้าอยากได้สิ่งนี้โอเคเราตอบเจ้านะก็คือพระองค์ก็บอกว่าให้เราทำอะไรนำเราให้เราทำสิ่งนี้สิ่งนั้นนะแต่ถ้าเราไม่ตอบสนองนะเรากระทำตามใจของเราเองนะคือถ้าเหมือนอิสราเอลเวลาเนี้ยก็เลือกบอกว่ากลับไปเป็นทาสดีกว่าถามว่าเป็นยังไงเขาก็จะไม่ได้รับ พันธแผ่นดินพันธสัญญานะการช่วยกู้ของพระเจ้าก็ไม่ได้ก็จะไม่ได้เป็นแผนงานของพระเจ้าก็ไม่ได้เป็นประโยชน์พระสัญญาของพระเจ้าก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตของเขานะชีวิตของพวกเราเองก็เหมือนกันนะการที่เราจะไว้วางใจพระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะไม่อย่างนั้นเราก็ จะวิ่งมั่วตามใจตามความคิดของเราความกลัวก็จะทำให้เราไปทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นนะมากมายแทนที่เราจะนิ่งแล้วสุดท้ายก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นหรือพาตัวเองไปติดกับอยู่ในพันธนาการมากกว่าเดิมนะยกตัวอย่างเนี่ยอาจ จะเป็นไม่รู้เห็นภาพกันไหมนะสมมุติว่าเรา เราเห็นว่า หลายคนที่มีปัญหาในการเรื่องของเงินนอกระบบในเรื่องของการกู้เงินนอกระบบเนี่ยคือเวลาที่ หลายต่อหลายครั้งการที่เราจะไปช่วยเขาเนี่ยบางทีเราเห็นว่าเราไม่สามารถช่วยคนเหล่านี้ได้จริงๆนะพอสุดท้ายแล้วพอมีปัญหาเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะนิ่งและรอคอยพระเจ้าได้นะ เขาก็จะวิ่งวุ่นไปหาเงินนอกระบบไปหาเจ้านู้นเจ้านี้เพื่อที่จะมาช่วยเพื่อที่จะมาผ่านวิกฤตของเขาแต่ละเรื่องไปได้เขาจะไม่เรียนรู้ที่จะรอแล้วที่จะวางใจในการปกป้องของพระเจ้าสุดท้ายก็ไปยืมเจ้านี้มาโปะเจ้านั้นยืมเจ้านั้นมาแล้วก็กลายเป็น พันธนาการที่หนักมากขึ้นนะเห็นสภาพเหมือนกับชาวอียิปต์ชาวอิสราเอลที่บอกว่าเฮ้ยกลับไปเป็นทาสยังดีกว่านะแต่ต้องมาหวาดกลัวว่ากองทหารของอียิปต์มาจะมาไล่ตามจะมาฆ่าเราหรือจะต้องไปเจอความลำบากในถิ่นทุรกันดารต่างๆนะนั่นนี่ก็เป็นภาพ ที่ทำให้ เราเห็นว่าเราจึงต้อง มีความไว้วางใจนะเหมือนที่พระคำบอกเอาไว้ว่า พระเจ้านำอิสราเอลไปนะแล้วก็พระหัตถ์แห่งการปกป้องของพระเจ้าเนี่ยอยู่เหนือพวกเขานะครับเพราะฉะนั้นหนุนใจพวกเราว่าในการเดินกับพระเจ้าเนี่ยให้เราวางใจว่าวันนี้พระหัตถ์ของพระองค์การปกป้องของพระองค์ก็อยู่เหนือชีวิตของพวกเราเหมือนกับที่พระหัตถ์แห่งการปกป้องของพระองค์อยู่เหนือ ชนชาติอิสราเอลนะครับแล้วจะไม่มีปัญหาใดเลยที่ใหญ่เกินจะไม่มีทางใดเลยที่มันตันแล้วไม่สามารถที่พระเจ้าไม่สามารถพาเราผ่านไปได้นะครับนะอย่าลืมนะครับ นะ สามประเด็นนะที่ป้าน้อยถามนะประเด็นที่1คือการนำของพระเจ้านะการนำของพระเจ้าบางหลายต่อหลายครั้งพระเจ้าไม่ได้นำเราไปข้างหน้าอย่างเดียวนะเหมือนอิสราเอลเนี่ยพระเจ้านำเขาย้อนกลับมาพระเจ้านำเขาให้หยุดคอยให้หยุดอยู่กับที่นะชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันบางครั้งพระเจ้านำเราย้อนนำเราให้เราถอยหลังนะดูเหมือนเอ๊ะมันไม่ดีหรือเปล่าทำไมต้องถอยหลังกลับเดินไปแล้วทำไมต้องถอยหลังกลับเหมือนบางครั้งมี setback มีเรื่องราวที่ทำให้เราดูเหมือนเราถดถอยในชีวิตนะแต่เราอย่าท้อใจนะเพราะว่า ถ้าหากเราอยู่ในการนำของพระเจ้าเนี่ยมันล้วนแต่มีวัตถุประสงค์ที่ดีมีสาเหตุที่ดีทั้งนั้นนะรวมถึงการต้องหยุดนะบางครั้งไม่ใช่ว่าให้หยุดอยู่เฉยๆแล้วไม่ดีนะในเวลานี้พระเจ้าก็นำอิสราเอลให้หยุดอยู่นะหยุดจนเห็นปัญหาชัดเจนนะในชีวิตของเราบางทีถ้าเรามัวแต่วิ่งมัวเราไม่หยุดเลยเราอาจจะไม่ได้พิจารณาไม่ได้เห็นถึงปัญหาที่เรามีในชีวิตก็ได้นะฮะแต่พอเราหยุดปุ๊บพอเราได้ดูเราได้ใคร่ครวญเราก็อาจจะเห็นว่าเอ๊ะมีปัญหา ตรงนี้นะเอ๊ะมีปัญหาตรงนั้นนะเหมือนในเวลานี้อิสราเอลหยุดพอหยุดแล้วกองทัพของฟาโรห์ไล่ตามมาเขาได้เห็นปัญหานะแล้วนั่นคือประเด็นที่1ของการเรื่องของการนำของพระเจ้าประเด็นที่2คือเรื่องของ ความกลัวนะครับความกลัวเนี่ยเราเห็นว่าความกลัวเนี่ยไม่ดีแน่นอนนะเราเห็นอิสราเอลเมื่อมีความกลัวก็ สร้างปัญหาก็บ่นต่อว่าก็สารพัดความกลัวจะทำให้เราไปทำนู่นทำนี่นะวิ่งไปพึ่งคนนู้นหาทางแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองหรือว่า หลายครั้งความกลัวจะทำให้เรา ทำให้ปัญหามันซับซ้อนมากขึ้นทำให้ปัญหามันหนักมากยิ่งขึ้นนะความกลัว หลายครั้งทำให้เรายินดีที่จะ ตกอยู่ในสภาพทาสด้วยยินดีที่จะเป็นทาสนะวันนี้เวลานี้ความกลัวทำให้อิสราเอลยินดีที่จะ บอกว่าเป็นทาสในอียิปต์ทำงานหนักเนี่ยก็ยังดีนะดีกว่าหลายครั้งความกลัวอาจจะทำให้เรายินดีที่จะเป็นทาสของบางสิ่งบางอย่างหรือยอมต่อบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยากให้เรากระทำนะอย่างที่3ก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะนิ่งนะครับคือเรียนรู้ที่จะนิ่งและ รับรู้พระเจ้ารับรู้เรียนรู้พระลักษณะเรียนรู้จากฤทธิเดชของพระองค์ผ่านการนิ่งของเรานะครับถ้าเราไม่นิ่งเนี่ยเราก็จะไม่เห็นและเราก็จะไม่ได้มีประสบการณ์ กับพระองค์ใน หลายๆครั้งนะครับนะนั่นคือ3ประเด็นที่บอกว่าอยากจะแบ่งปันประมาณ3ประการนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำในเช้าวันนี้ที่เรานั้นได้เข้ามาเรียนรู้ ถึง ความ ให้เรานั้นเชื่อและไว้วางใจพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ และขอบคุณพระเจ้าในทุกๆปัญหาที่เข้ามาให้เรานั้นอธิษฐานและทูลขอ จากพระองค์และปัญหาที่เข้ามานั้นจะทำให้เรา ได้เห็นฤทธิเดชของพระเจ้าได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า บางครั้งให้เรานั้นนิ่ง สงบนิ่ง ไว้วางใจพระเจ้าว่าพระเจ้านั้นจะ ทรง นำเราให้พ้นให้ก้าวออกจากปัญหา ที่แม้แต่เราเห็นว่ามันเป็นทางตันแต่พระเจ้าก็สามารถที่จะกระทำให้เรานั้น ผ่านไปได้ ให้เรานั้นเชื่อและไว้วางใจ ไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะพระเจ้า จะรบแทนเรา
เมน ขอบคุณพระเจ้าอาเมนอาเมน
ขอบคุณพระเจ้า <laughs> และก็ถ้าเราเดินกับพระเจ้าแล้วก็อย่าให้เรานั้นหันหลังกลับ ไปที่เดิม เพราะว่าพระเจ้าจะปกป้องคนที่รักพระเจ้า พระเจ้าจะ
เมน
Amen.
ให้เราอยู่ในอ้อมอกอยู่ใต้ปีกอันทรงฤทธิ์ของพระองค์
ขอบคุณพระ
Amen.
ขอบคุณพระองค์
ต่อให้หมื่นคนนั้นล้มไปต่อหน้าเรา แต่พระองค์ก็จะให้เรานั้น มองดูและรอดอยู่ เป็นผู้ที่รอด
Amen. Hallelujah.
แม่พระบิดาเจ้า
ขอบคุณพระองค์ และขอพระองค์ทรง ปกป้องพี่น้อง คริสเตียนทุกคนให้เขานั้นได้เชื่อและไว้วางใจพระเจ้า พระเจ้าสามารถกระทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้
Amen.
เอเมน
Amen.
ขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์จงรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆของพี่น้องทุกคนให้หาย
เอเมนเอเมนฮาเลลูยา
Amen.
ให้เขานั้นไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดนั้นอีกต่อไปพระองค์เจ้าค่ะ ช่วยเหลือเขาเพราะเขานั้น
Amen.
รักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังของเขา
Hallelujah.
ขอบคุณพระองค์ขอฝากกันและกันไว้ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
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 Amen.
อาเมน
พระบิดา
Amen.